มาดูข้อต่อไปครับ ข้อนี้บอกว่า นำมวล 3 กิโลกรัม 2 กิโลกรัม และ 1 กิโลกรัมมาผูกติดกันดังรูป และดึงขึ้นด้วยแรง 120 นิวตัน จงหาแรงตึง TB ก็เป็นโจทย์ลักษณะของข้อที่แล้วใช่ป่ะครับ ก็คือ มีมวลหลายก้อนใน 1 ระบบ มีมวล หลายก้อน ที่ผูกติดกัน step ในการทำก็เหมือนเดิมครับ step 1คิดทั้งระบบก่อน step ต่อไปครับก็ แยกก้อนคิด เพราะว่าโจทย์ข้อนี้ต้องการแรงตึง TB ใช่ป่ะ การที่ต้องการแรงตึง TB เนี่ย ก็ต้องแยกก้อนคิดถูกป่ะครับ ก็มาคิดทั้งระบบก่อนครับ คิดทั้งระบบเนี่ย ก็ให้ถือว่ามวล3มวล2มวล1เนี่ยเป็นมวลก้อนเดียวกันเลย และแรงภายในคือ TA กับ TB เนี่ยเราไม่คิด โอเคนะ ก็ ซิกมา F เท่ากับ ma ซิกมา F คืออะไรครับ ก็คือมีแรงเพียงแรงเดียวใช่ป่ะ คือแรงดึงขึ้น 120 นิวตัน ลบด้วยอะไรครับ ลบด้วย แรงลง แรงลงตรงเนี้ยมี3แรง คือน้ำหนักของ3มวล3กิโลกรัม มวล2กิโลกรัม แล้วก็มวล1กิโลกรัม รวมเป็นมวล6กิโลกรัมใช่ป่ะ ก็ลบ 6G ก็คือ60 เท่ากับ ma ตรงเนี้ยครับ ก็คือ120ลบ60เท่ากับ 6a a จึงเป็น60ส่วน6หรือเท่ากับ10แสดงว่าวัตถุเนี่ยจะเคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร่ง 10 เมตร per sec square โอเค เสร็จ step 1แล้วใช่ป่ะครับ หาความเร่งได้แล้ว เรามาดู ต่อไปก็คือ step 2แยกก้อน คิด ในรูปเนี้ยครับ วัตถุมี3ก้อนใช่ป่ะ คือ ก้อนมวล3กิโลกรัม มีแรงกระทำคือ120นิวตัน แล้วก็น้ำหนักของมันคือ30นิวตัน แล้วก็มีแรงตึงเชือกคือ TA โอเคนะ ต่อไปครับ มวล2กิโลกรัมครับ มี T มี TA ขึ้นข้างบนใช่ป่ะ เพราะแรงดึงเชือกออกจากวัตถุเสมอ แล้วก็มี TB ฉุดลงข้างล่าง แล้วก็มีน้ำหนัก คือ20นิวตัน ส่วนต่อไปครับ มวล มวล1กิโลกรัมครับ ก็จะมีแรงดึงขึ้นคือ TB แล้วก็ ไม่มีแรงตึงเชือกใช่ป่ะครับมี น้ำหนัก10นิวตัน อยู่ข้างล่าง การที่จะหา TB เนี่ยก็หาจากมวล1กิโลกรัมได้เลย เพราะว่ามวล1กิโลกรัมเนี่ยเรารู้ค่าความเร่งของมันแล้วคือ10ใช่ป่ะครับ ความรู้มวลรู้ความเร่งรู้แรงอีกแรงหนึ่งแล้วหา TB ก็ได้แล้วใช่ป่ะครับ1สมการ1ตัวแปร ก็จากซิกมา F เท่ากับ ma เนื่องจากว่า TB มันต้องมากกว่า10ครับเพราะว่าความเร่งเป็นบวกในทางของ TB ใช่ป่ะก็เอา TB ขึ้นก่อน TB ลบ10เท่ากับ m คือ1 a คือ10 TB จึงเป็น20นิวตันก็ตอบเลย TB คือ20นิวตัน แต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมาดูก่อนครับว่าหา TA ต่อดีกว่าเพื่อความเข้าใจ มากขึ้นจะหา TA ต่อ ที่จริงโจทย์ข้อนี้หา TB ก็จบแล้วแหละ แต่ว่าพี่ไม่เอาพี่จะหาต่อ การที่จะหา TA เนี่ยน้องหาจากมวล3หรือมวล2ก็ได้จะได้คำตอบที่เท่ากัน หาสมการเดียวก็หลุดเพราะว่า ถ้าน้องหาจากมวล2อ่ะ TB น้องรู้ค่าแล้วใช่ป่ะคือ20ใช่ป่ะครับน้องก็หา TA ได้เลย ใช่ป่ะ ดังนั้นพี่จะหาจากมวล3แล้วกัน มวล3ก็ซิกมา F เท่ากับ ma ก็ต้องเอา120ขึ้นใช่ป่ะครับเพราะว่าความเร่งเป็น10ทางด้านเดียวกับ120ก็เอา120ครับมาลบกับ30นิวตันแล้วก็มาลบกับ TA จับเท่ากับ ma ครับ m คือ3แล้วก็ a คือ10 TA จึงเป็น120ลบ30ลบ30ก็คือ60นิวตัน นั่นเอง TA เป็น60นิวตันครับ ส่วน TB เป็น20นิวตัน แสดงว่า TB ส่วน TA เนี่ยเป็นเท่าไหร่ น้องอย่าเพิ่งงงว่าพี่จะหาทำไม เดี๋ยวน้องดูก่อน TB ส่วน TA คือ20ส่วน60ใช่ป่ะ คือ1ส่วน3ตรงเนี้ยคือตัวเลขที่สวยงามมากเลยครับ1ส่วน3ตรงเนี้ย น้องลองดูครับ TB เนี่ยมวลข้างล่างมันคือ1ใช่ป่ะส่วน TA เนี่ยมวลข้างล่าง ถ้าคิดแค่ TA นะครับ มีมวลข้างล่าง2อันคือ1 2กิโลกรัมและก็1กิโลกรัม ดังนั้นเนี่ย TA ครับต้องรับน้ำหนักมากกว่า TB 3เท่าเพราะว่า TA เพราะว่าข้างล่าง TA มีมวลอะไรครับมีมวล2กิโลกรัมแล้วก็มีมวล1กิโลกรัมใช่ป่ะ ส่วนข้างล่าง TB เนี่ยมีมวลแค่1กิโลกรัม ดังนั้น TA ต้องรับน้ำหนักรวม3ใช่ป่ะครับ TB ต้องรับน้ำหนักรวมแค่1ดังนั้นเนี่ยสวยงามเลยครับ TB ต่อ TA เนี่ย จึงต้องเป็น1ต่อ3เก็ตป่ะ ดังนั้นถ้าเขาให้หาอัตราส่วนครับก็ตอบได้เลยคือ1ต่อ3เดี๋ยวมาดูข้อที่แล้วบ้าง อย่างข้อที่แล้วเนี่ยโจทย์มันเป็นแบบนี้ใช่ป่ะน้องคงจำได้โจทย์ข้อที่แล้วอ่ะเขาให้หาที่1ต่อ T2 เนี่ยน้องดูดิ หลังที่1เนี่ยมีมวล4กิโลกรัมกับมวล3กิโลกรัมใช่ป่ะแสดงว่า T1 เนี่ย รับผิดชอบ4กับ3รวมกันเป็น7ใช่ป่ะครับ T2 เนี่ยรับน้ำหนัก รับผิดชอบแค่4อันเดียวก็รวมเป็น4ดังนั้นเนี่ยเอา T1 มาหาร T2 เนี่ยก็เป็น7ส่วน4เลย เห็นป่ะครับ ไม่ต้องมานั่งคิดให้เมื่อยตุ้ม แต่ว่าการที่น้องจะหา T1 ลบ T2 เนี่ยอย่างเงี้ยน้องต้องหาตรงๆตามสเต็ปของพี่เพราะว่า T1 ต่อ T2 เนี่ย น้องหาได้เพราะว่ามันเป็นในรูปแบบของอัตราส่วนไงครับถ้าเป็นอัตราส่วนเนี่ย มอง ตอบได้เลย แต่ถ้ามันเอา T1 มาลบ T2 เนี่ยอย่างเงี้ยมองตอบไม่ได้ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ค่าที่ได้เนี่ยมันเป็นแค่อัตราส่วนการเอาอัตราส่วนมาลบอัตราส่วนเนี่ย มันจะไม่ได้คำตอบที่ถูกต้องเพราะเราไม่รู้ว่า ค่าที่แท้จริงมันคืออะไร ขอให้น้องจำง่ายๆครับถ้ามันถามเป็นอัตราส่วนแล้วเป็น มวลซ้อนมวลตอบเป็นอัตราส่วนได้เลยแต่ถ้ามันเป็นเอาค่ามาลบกันเนี่ย น้องก็ทำไป2น้องก็ใช้2สเต็ป ที่พี่บอก ก็ ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวพี่บอกความหลากหลายในการใช้อัตราส่วนครับ ก็คือ หลักการใช้เนี่ย หลักการใช้การมองตอบ โจทย์มวลซ้อนมวล น้องสามารถใช้ได้ทั้งในแนวราบ อย่างข้อที่แล้วกับในแนวดิ่งก็คือข้อนี้ น้องสามารถใช้ได้กับการที่มันมีความเร่ง คือมีความเร่งก็ใช้ได้ อย่างสองข้อ อย่างข้อนี้กับข้อที่แล้วเนี่ยจะพบว่ามันมีความเร่งใช่ป่ะ ก็ใช้ได้ หรือไม่มีความเร่งก็ได้ อันที่3เนี่ยคือน้องสามารถใช้ได้กับ พื้นผิวที่มีแรงเสียดทานอ่ะน้อง เหมือนกับ อย่างข้อเนี่ย มันบอกว่าลื่นใช่ป่ะ แต่ถึงแม้ว่ามันจะกำหนดว่ามีแรงเสียดทานเนี่ย คือฝืดเนี่ย น้องก็สามารถใช้ได้ แต่ข้อแม้ของมันเนี่ย ก็คือทุกผิวสัมผัสเนี่ย ต้องเป็นแรงเสียดทาน ต้องเป็นพื้นผิวแบบเดียวกัน คือถ้าตรงเนี้ยเป็นพื้นผิวแบบเดียวกัน ทั้งหมดเนี่ยที่ วัตถุวางอยู่เนี่ยใช้ได้ แต่ว่า ถ้าตรงเนี้ยเป็นพื้นผิวหนึ่ง ตรงนี้เป็นพื้นผิวหนึ่ง ตรงนี้เป็นอีกพื้นผิวหนึ่ง อย่างเงี้ยใช้ไม่ได้ โอเคนะ ก็คือมีแรงเสียดทานใช้ได้ แต่ว่าต้องเป็นพื้นผิว เดียวกัน และอย่าลืมว่า ทั้ง3ข้อเนี่ยจะใช้ไม่ได้เลย ถ้ามันเป็นโจทย์ที่ไม่ได้ถามอัตราส่วน ก็คืออันที่4เนี่ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ ถาม อัตราส่วน ถ้ามันถาม t1 ลบ t2 อย่างเงี้ยใช้ไม่ได้ โอเคนะ t1 บวก t2 อย่างเงี้ยใช้ไม่ได้ หาได้เฉพาะ t1 ส่วนด้วย t2 โอเคป่ะ ซึ่งส่วนมากเนี่ย โจทย์จะถาม t1 ลบ t1 ส่วนด้วย t2 อยู่แล้วแหละ โอเคนะ ก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวมาดูข้อต่อไปกันเลยครับ ตรงนี้พี่ก็คิดว่าอธิบายเพียงพอแล้วแหละ เดี๋ยวมาดูโจทย์ข้อต่อไปกัน